วันนี้นะคะทุกคนวันนี้เราจะมาอาบน้ำให้เจ้าเจสสิก้ากันโอเคนะคะ one two three ไป มาไอหมา เจแกล้งฉันไปเยอะ ดูนะดูนะ วนดูนะ อาบน้ำให้หมาครั้งแรกปกติไม่อาบเลย เฮ้ย สบาย เอ้ย สบายสิท่าทีนี้อะมึงฮะ ไอ้บ้า ไอ้หมา เกสบายแล้วชาติเนี้ย เกจะดีนะ เนี่ยทุกคนเราอาบน้ำให้เจ้า เจสสิก้าอยู่นะ หันมองกล้องดิมึงอ่ะ เอาพ่อแม่ดูคลิปนี้อยู่นะ บอกเลยว่าเลยเดี๋ยวจริงเอ้ย บอกเลยว่าที่จริงมันชื่อมารวยนะทุกคนแต่ว่าเราเปลี่ยนให้เป็นเจสสิก้า มันมันดื้ออ่ะ ไอหมา เสร็จแล้วเดี๋ยวล้างมือแป๊บ เอ้ยอย่าสะบัดดิ ตอนอาบน้ำ เฮ้ย แล้ว มันไม่ยอมอ่ะทุกคน มันไม่ยอมอ่ะ ทำไงดี เร็วมามา ว้าย เปียกหมดแล้วอ่ะทุกคน แกไม่นาน ตาย แพ้มานานจ้ะ โอ๊ยกางเกงเปียกหมดละ เจ้าหมาเสร็จแล้วทุกคน โอ๊ย เจ้าหมาเสร็จแล้วทุกคน นี่ โดนไปหนึ่งดอก อันนี้ทุกคนน่าจะสงสัยนะว่าพันธุ์อะไร พันธุ์เจสสิก้า เอ้ยไม่ใช่ ล้อเล่นล้อเล่นทุกคน ไอ้ หมาพันธุ์แจ็ครัสเซลนะ เป็นหมาขาสั้น แล้วก็หางสั้นด้วย หูยาวอยู่กับจิ้งจอกเนี่ย ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ จะไม่พลาดคลิปใหม่แน่นอน แต่ไม่รู้นะว่าคลิปจะลงวันไหน บ๊ายบาย ดูมันทำหน้า บ๊ายบาย